คนเรามันก็แปลกเนาะ อั้มเขาก็รักน้องหมาเขามาอยู่กันมาตั้ง 14 ปีสาระแนเรื่องของเขาไปทั่ว อิจฉาหมาว่างั้น สรรเสริญนักข่าวมือถือ หรือที่บ้านพ่อแม่ไม่รักพอเห็นอั้มมีความรักกับน้องหมาเขา เลยอิจฉาหมาว่างั้นเหอะ อีพวกชอบดราม่าเอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อน ก่อนจะไปดราม่าน้องหมาของอั้มเขานะ คนที่ไม่เคยเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอ่ะไม่มีวันเข้าใจหรอก คนที่ไม่เคยเลี้ยงสัตว์อ่ะไม่รู้หรอก ตอนน้องเสียไปว่ามันทรมานขนาดไหน เพราะเขาไม่ได้เป็นแค่หมา แต่เป็นคนในครอบครัว กรณีอั้มโพสต์เกี่ยวกับน้องหมาที่จากไป แต่มีบางคอมเมนต์เขียนแตกแถว เรียกว่างานเข้าเฉยสำหรับอั้มพัชราภา นางเอกท็อปสตาร์ชื่อดัง เพียงแค่โพสต์ข่าวเศร้าของน้องสุนัขที่จากไปที่อยู่กันมานานกว่า 14 ปี ที่ตอนนี้น้องกลับดาวแล้ว แล้วน้องหมาตัวเนี้ยชื่อว่าน้องสตางค์แต่ก็เกิดดราม่าจนได้ เมื่อชาวเน็ตเห็นอั้มพัชราภากอดร่างน้องสตางค์น้องหมาสุดที่รักที่จากไป เลยมีบางคนเข้ามาคอมเมนต์ทำให้เกิดดราม่าถามหน่อยเถอะจะดราม่ากันทำไมวะแล้วรู้หรือเปล่าว่าน้องหมาเขาป่วยตั้งแต่เล็ก แล้วอั้มก็เลี้ยงมาอย่างดีพาหาหมอตลอด อยู่มาได้10 กว่าปี ทั้งที่ป่วยหนักตั้งแต่ยังไม่ถึงขวบ ถ้าอั้มไม่รักมาก จะอยู่กันยาวนานขนาดนี้ไหมเขาไม่ได้รักเหมือนสัตว์เลี้ยงแล้ว นี่เขาเรียกว่ารักเหมือนลูก สรรเสริญนักข่าวมือถือ